เชิญท่านอนุรักษ์ครับ
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาพิธีสารเพื่ออนุวัติข้อผูกพันชุดที่ 11 ของบริการขนส่งทางอากาศภายใต้กรอบความตกลงว่าด้วยบริการของอาเซียน ท่านประธานที่เคารพคะท่านประธานผ่านไปถึงผู้มาชี้แจงท่านรัฐมนตรีที่นั่งเคียงบัลลังก์ท่านประธานค่ะ คิดใหญ่ ไม่คิดเล็กดีแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะท่านประธานคะ พิธีสารนี้มุ่งไปที่ศูนย์ซ่อมบำรุงรักษาอากาศยาน 2สนามบินที่สิงคโปร์เขายังสามารถเป็นศูนย์ซ่อมอากาศยาน ระดับโลกได้ของเรามีตั้ง38ท่าอากาศยานโดยเฉพาะอู่ตะเภา เป็นท่าอากาศยานที่รองรับเครื่องบินใหญ่ๆได้และสามารถที่จะเป็นศูนย์ซ่อมอากาศยานของโลกได้ ถ้าเราทำได้นะคะ ศักยภาพความเป็นมนุษย์ของคนไทยในเรื่องศูนย์ซ่อมอากาศยานจะแพร่สะพัดออกไปว่าเรามีความสามารถไม่เป็นสองรองใครในโลกใบนี้ดิฉันเห็นด้วยกับพิธีสารนี้เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ แต่ที่คนไม่มาลงทุนเพราะอะไรคะดิฉันถามไปที่เสนาบดีทุกท่านว่าที่คนไม่กล้ามาลงทุนไม่ใช่ไม่มีเงินนะคะเงินจะล้นโลกอยู่แล้ว เพราะอะไร เชื่อมั่นในกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศไทยหรือไม่นั่นข้อหนึ่งด้วยที่ท่านเป็นผู้บริหารประเทศจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดค่ะ ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางท่าอากาศยานนั้นดิฉัน เรียนด้วยความเคารพกับท่านประธานว่าดีแน่นอนค่ะ สมมุติชาวต่างชาติขนคนมาลำใหญ่ๆจะเป็นเอบัสอะไรก็ตามเนี่ยนะคะลำใหญ่ๆลงมาสัก10ลำถ้าสมมติว่ามีผู้โดยสาร300คน10ลำก็ 3,000 คนแล้ว ก็ตรวจเช็คระบบ1สัปดาห์ค่อยขนกลับใน ระบบการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะคนก็มาใช้จ่ายในประเทศไทยประเทศไทยนั้นงดงามไปทุกอนูหย่อมหญ้าที่เราจะทำให้สวยงามเป็นวัฒนธรรมเป็นความสวยงามเป็นความ ปราณีตอะไรก็ตามเราสามารถที่จะสร้างได้หมดนั่นคือคนไทยนะคะตรงนี้เราก็จะได้นักท่องเที่ยวเข้ามาด้วย กราบเรียนท่านประธานให้ทราบว่าดิฉันเป็นครูบ้านนอกค่ะอยู่จังหวัดสกลนครห่างจากกรุงเทพมหานครตั้ง700กิโลเลยทีเดียวดังนั้นดิฉันก็เลยเที่ยวเครื่องบินเป็นประจำที่มาทำงานในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เพราะว่าไกลเหลือเกินดังนั้นดิฉันก็เลยสอบถาม ผู้รู้ต่างๆว่าสนามบินที่ดิฉันใช้ประจำก็คือท่าอากาศยานอุดรธานีนานาชาติอุดรธานี มีผู้รู้หลายท่านกล่าวไว้ว่าถ้าสนามบินแห่งนี้มีที่เติมน้ำมัน มีที่เติมน้ำมัน ไม่ต้องมาเติมที่กรุงเทพหรือสปป.ลาวก็ไม่ต้องกลับไปเติมที่เวียงจันทร์หรือเวียดนามไม่ต้องกลับไปเติมที่ประเทศเวียดนามก็จะทำให้ สนามบินนานาชาติอุดรธานีแห่งนี้เป็นที่ศูนย์รวมของการบินของอีสานเหนือและรวมประเทศเพื่อนบ้านด้วย นี่คือการขนถ่ายสินค้าอะไรก็จะง่ายขึ้น คือสนามบินพร้อมค่ะ พร้อมแล้วแต่ไม่มีที่เติมน้ำมันเท่านั้นจะต้องกลับมาเติมโดยเฉพาะ low cost เครื่องบินราคาถูกที่ฉันเที่ยวประจำเนี่ยนะคะจะต้องกลับมาเติมน้ำมันที่กรุงเทพ จะต้อง กลับมาเติมน้ำมันที่ดอนเมืองอย่างเงี้ยถ้ามีตรงนั้น เวียดเจ็ต ไม่ต้องกลับไปเติมน้ำมันที่ประเทศเขา นะคะเวียดของเวียดนามของสปป.ลาวก็ไม่ต้องกลับมาเติมน้ำมันที่ประเทศเขาก็จะทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์กลางของอีสานเหนือและประเทศเพื่อนบ้าน ที่ดิฉันกล่าวมาทั้งหมดค่ะท่านประธานที่เคารพคะ และ ที่มากกว่านั้นก็คือ ศูนย์ซ่อมอากาศยานครูบ้านนอกคนนี้ค่ะเมื่อ10 ปีที่แล้วดิฉันได้อภิปรายไว้ในสภาแห่งนี้ว่าสมควรที่จะมี สมควรที่จะทำเพราะว่า จะทำให้โลกใบนี้ยอมรับความสามารถของประเทศไทยมากขึ้นไม่ใช่เราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาดิฉันสอนหนังสือมา30 กว่าปีประเทศไทยเป็นกับประเทศที่กำลังพัฒนากำลังพัฒนาจนณบัดนี้ก็ยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เราจะต้องสร้างความยิ่งใหญ่ไว้ให้ลูกหลานสืบไป ดิฉันคิดว่าพิธีสารนี้จะทำให้เสนาบดีพาองคาพยพของการบินไทยไปสู่ศูนย์ซ่อมอากาศยานระดับโลกต่อไปการเกิดห่วงโซ่จะดำเนินไปจากใหญ่สู่เล็กจากใหญ่สู่เล็กนะคะจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือในระดับการบินของโลก และความเชื่อมั่นในประเทศมากมายเกิดขึ้นและสายการบินจะหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยสิ่งที่ตามมาก็คือนักท่องเที่ยวและสิ่งที่จะตามมาอีกก็คือเงินมหาศาลนั่นเองขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ